พี่น้อง แกงขี้เหล็กแซ่บๆ แซ่บบ่แซ่บต้องซิมเบิ่ง มา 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 โอ้ อาหารเบาๆ มื้อนี้ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กะพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อ กับเมนูมาฝากครับ ขาดบ่ได้เนาะ ข้าวเหนียว นี่ ยกมือนิ้วโป้นะครับ เครื่องติ๊บ แกงขี้เหล็กครับ อาหารง่ายๆ มื้อนี้ครับ อาหารเบาๆ นะครับ กินอาหารหนักมาสองคาบแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เลยง่ายๆ เนาะ แกงขี้เหล็กนี่นะครับ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ภูมิปัญญาเพิ่นเด้ เพิ่น เพราะว่าไปเอาอยู่นำต้นไม้ยอดมันน่ะนะ เอามาแกง ต้มน้ำสองสามน้ำครับ จั่งสิขม ส่วนมากแล้วเพิ่นสิแกงใส่หนังเนาะ นี่มา แต่ว่าแกงแต่ขี้เหล็กอย่างเดียวครับ ใส่ผัก แต่พ่อแต่แม่เพิ่นจะแกงใส่อันหนังงัวพี่น้อง หอมๆ เนาะ แต่ว่าผมบ่กินงัวก็เลยบ่ได้ใส่นะครับ แต่ออกจืดนิดนึงครับ ถ้าน้ำมันต้องขมกว่านี้ เพราะว่าอันขมมันจะเป็นแซ่บๆ พอดีซื้อมาต้มน้ำหนึ่งนะ นึกว่ามันยังขม แต่บ่ได้ชิมเบิ่งทีแรกนะครับ ทุกเทื่อต้มน้ำหนึ่งสองน้ำบ่ได้ซื้อมาครับ ยังขมอยู่ แต่ตัวนี้มันจืดมาแต่เขาแล้วนะ ก็เลยบ่ค่อยขมแฮงครับ อันนี้ใส่ผักอีตู่ ใส่น้ำยะนางครับ หัวหอม กระเทียม พริก ตัวนี้ตำใส่บัวครับ มาแกม โอ้ ตาแตก แซ่บเนาะ สุดยอดเลย อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง แกงขี้เหล็ก สุดยอด สุดยอด ตำสายบัวใส่อันกุ้ง ลองคอปานหยังเลย ส้มขนาดเลย แซ่บพี่น้อง กุ้งมันโตเลย แซ่บ